สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัยชนะในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง เมื่อสามารถเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากรัสมุสฮอยลุน ยิงประตูฉลองวันเกิดครบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพอดี และอีก สอง ประตูจากอเลฮานโดรกานาโช ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นดาวรุ่งที่กำลังเติบโต และพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ รวมถึงไมนูด้วยอีกคนที่สามารถยึดตัวจริงได้อย่างถาวร และด้วยอายุที่ไล่เลี่ยกัน ทั้งสามคนจะเป็นกำลังหลักของทีมไปอีกหลายปี ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ได้เห็นดาวรุ่งมีผลงานที่ดี ก็หวังว่าอนาคตจะมีดาวรุ่งขึ้นมาและสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงชุดใหญ่ได้เหมือนกับสามคนนี้ ณ ตอนนี้รัสมุสฮอยลุนก็ดูจะมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ สามารถยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง และหนึ่งประตูที่เขายิงได้ในเกมนี้ เท่ากับว่าเขายิงประตูมาแล้วสี่นัดติดต่อกัน อเลฮานโดรกานาโชอยู่ฝั่งขวาแล้วดูดีมีประโยชน์กว่าฝั่งซ้าย เพราะเหมือนถูกบังคับให้ต้องเปิดบอลมากกว่า ตัดเข้าในไปยิงประตูอย่างเดียว น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดทางฝั่งขวาตอนนี้ด้วย ฝั่งซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดอาจจะมีฝืนไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีขึ้นกว่าตอนที่บ้าเลี้ยง สามประสานในเกมนี้น่าจะเป็นชุดที่ลงตัวที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ในส่วนตรงกลางก็เช่นกันทั้งไมนู คาเซมิโร่ แม้จะเพิ่งลงเล่นร่วมกันได้ไม่กี่เกม แต่ก็ดูจะสอดประสานกันได้อย่างลงตัว ทำให้บรูโน่มีอิสระในการเล่นเกมรุกได้อย่างเต็มที่ และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหน สามคนนี้น่าจะเป็นแผงกลางที่ลงตัวที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนในแผงหลังก็เล่นกันได้ค่อนข้างดี ถึงจะมีจังหวะผิดพลาดบ้างของแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ก็ไม่ได้เสียหายถึงขั้นเสียประตู โดยรวมแล้วก็ช่วยกันเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง แต่สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยก็คือ อาการบาดเจ็บของลิซานโดมาร์ติเนส ที่โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ล่าสุดมีอัปเดตจากสโมสร ว่าเขาจะหายไปจากทีมอย่างน้อยสองเดือน ก็น่าเห็นใจนะครับ เพราะเขาก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา ก็ต้องมาบาดเจ็บอีกครั้ง แต่ก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาได้อย่างแข็งแกร่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสียหายพอสมควรกับการขาดหายไปของมาร์ติเนส เพราะว่าทีมกำลังเล่นได้อย่างลงตัวในตอนที่มีมาร์ติเนสลงสนาม เขาไม่ใช่แค่ทำให้แผงหลังดูแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่การเล่นบอลจากแดนหลัง ตอนที่มีเขาอยู่ในสนามดูจะมีประสิทธิภาพมากกว่าตอนที่ไม่มีเขา แต่ก็ยังดีที่กองหลังคนอื่นๆ ก็ยังอยู่กันครบ ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม ทำให้มีตัวเลือกที่ยังพอทดแทนกันได้ การชนะในนัดนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดเก็บเพิ่มเป็น สามสิบแปด คะแนน ขยับขึ้นไปรั้งอันดับ หก ของตาราง และตามหลังสเปอร์ทีมอันดับ ห้า อยู่ หก คะแนน และในเกมหน้าก็เป็นเกมที่สำคัญอีกหนึ่งนัด เมื่อแมนยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าทีมอันดับ สี่ ก็เป็นโอกาสดีที่แมนยูไนเต็ดจะลดช่องว่างลงมา ถ้าเกิดสามารถเก็บชัยชนะกลับออกมาได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ยากก็ตาม แต่ถ้ายังอยากรักษาโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า ก็คงจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากต้องไปคว้าสามแต้มกลับออกมาให้ได้ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลง อาจจะมีเล่นดีบ้างเป็นบางครั้ง แต่ส่วนมากจะไม่ดี แต่เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เล่นกันได้ดีที่สุดเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้ ก็หวังว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถรักษามาตรฐานแบบเกมนี้ไปจนจบซีซั่นให้ได้ สวัสดีครับ